สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราเจอกันในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนปัญจนวิทย์ กับคุณครูที่สิทธิศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะนักเรียนเรายังเรียนหนังสือ New Express อยู่นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะนักเรียนเตรียมหนังสือ New Express นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของ The Alphabet นะคะนักเรียน วันนี้พยัญชนะที่เราจะเรียนต่อจากชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ค่ะนักเรียนเราไปฝึกอ่านคำศัพท์กันนะคะนักเรียน เราไปดูคำศัพท์ที่ต่อจากเมื่อวานนะคะ พยัญชนะภาษาอังกฤษต่อจากเมื่อวานนะคะ พยัญชนะ I นะคะนักเรียน I พิมพ์ใหญ่ I พิมพ์เล็กนะคะ เราไปดูคำศัพท์กันนะคะ นักเรียนฝึกอ่าน แล้วออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ไอศครีมคำต่อไปนะคะ ink น้ำหมึกคำต่อไปค่ะ iron เตารีดพยัญชนะตัวต่อไปนะคะ J พิมพ์ใหญ่ J พิมพ์เล็กนะคะ แจ็คเก็ต เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อคลุมนะคะ จิ๊กซอว์ภาพต่อ จี๊ป รถจี๊ปพยัญชนะ K นะคะนักเรียน K พิมพ์ใหญ่กับ K พิมพ์เล็กนะคะ K คายว่าว King พระราชา Key ลูกกุญแจ L พิมพ์ใหญ่ L พิมพ์เล็กนะคะ leg ขา Lion สิงโต ภาพนี้นะคะนักเรียนดูภาพต่อไปนะคะ lamp โคมไฟนะคะนักเรียน ภาพต่อไปนะคะ M ใหญ่ M พิมพ์ใหญ่ M พิมพ์เล็กนะคะ Moon พระจันทร์นะคะคำต่อไปนะคะ Mother แม่ Monkey ลิงนะคะ คำต่อไปค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปนักเรียน N พิมพ์ใหญ่ N พิมพ์เล็กนะคะ Net ตะข่ายนะคะ ต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่า Nest รังนกนะคะ คำต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่า Nurse พยาบาลนะ ค่ะนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะในภาษาอังกฤษแล้วนะคะ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนให้นักเรียนเขียนตามรอยประนะคะ พยัญชนะ I J K L M N นะคะนักเรียนในหนังสือ New Express นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนวิชาภาษาอังกฤษของเรานะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกท่องคำศัพท์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ